สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ Saorad Channel ก่อนที่เราจะไปพบกับข้อมูลของเหรียญต่างๆ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ วันนี้เราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท มาให้ทุกท่านได้รับทราบกันใน2เหรียญนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเหรียญ10 บาท2สี ลักษณะของเหรียญ เหรียญกษาปณ์2สีราคา10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คุยภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพล ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายว่าราคา 10 บาท เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 10 บาท โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายพุทธศักราช 2537 ค่ะ วันที่ประกาศใช้ 13 กันยายน พุทธศักราช 2531 จำนวนการผลิต 150,998,831 เหรียญนะคะ เหรียญ 10 บาท พุทธศักราช 2537 นะคะ เหรียญปีพ.ศ. นี้จะมีความโดดเด่นอยู่ที่ ปัญหาเหรียญไส้แตก เนื้อเกิน ส่วนใหญ่เนื้อเกิน จะเห็นได้ชัดมากอยู่ตรงที่พระเศียรนะคะ และใต้พระปรางค่ะ เหรียญปีนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 90 บาทค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ นี่คือรายละเอียดของเหรียญ 10 บาทพุทธศักราช 2537 ค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่เราจะนำข้อมูลมาฝากทุกท่านนะคะ เหรียญต่อมานะคะ เหรียญ 10 บาท 2 สี สีขาวและสีทองราคา 10 บาทค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ ดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ
ด้านหลัง
กลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีข้อความบอกราคาว่า 10 บาท เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 10 บาท โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพุทธศักราช 2540 มาดูจำนวนการผลิตกันนะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 9,310,600 เหรียญค่ะ วันที่ประกาศใช้วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2531 ราคาของเหรียญ 10 บาท พุทธศักราช 2540 นะคะ อยู่ที่ 135 บาทค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ เหรียญนี้ถือว่าเป็นราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ เหรียญ 10 บาท พุทธศักราช 2540 นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า2เหรียญที่เรานำข้อมูลมาได้รับฟังกันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ความแตกต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เงื่อนไขของการซื้อขายนะคะ เหรียญทุกเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วผิวเดิมนะคะ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้อะค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและก็คนขายนะคะ ว่าพอใจซื้อหรือพอใจขายกันหรือเปล่านะคะ ในราคาที่ข้างต้นได้กล่าวไว้แล้วนะคะ ดูสภาพของเหรียญทุกเหรียญนะคะ ก็จะมีรอยขนแมวหรือขอบเหรียญบิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเหรียญดังกล่าวเกิดการกระทบ หรือเกิดจากการที่เราใช้งานมาแล้วหลายมือนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม คลิปของเราในครั้งหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ